นี่คือบริเวณสระวัดบ้านม่วงคำ ตำบลนาตาล ตอนแลงมื้อนี้ผู้ข้าป๋าทองคำพาชม พามาชมพญานาครูปปั้นสองหัวสี่โตเด้นี่ พญานาคสองหัวสี่โต ทางนี้เป็นหางนะ ทางนี้เป็นหางนะ สร้างโดยพระอาจารย์เรวัตได้อยู่วัดดานหลวงได้เป็นผู้สร้าง เพิ่นสร้าง เพิ่นสร้าง ตอนแลงใกล้สิค่ำมื้อนี้ผู้ข้าป๋าทองคำพาผู้ติดตามมาเบิ่งบริเวณหลังวัดบ้านม่วงคำ ตำบลนาตาลนี่ พญานาครูปปั้นสองหัวแต่สี่โต พญานาค อันเขาว่ากินหัวนี่ล่ะ กินหัวกินหางพญานาคนี่ หม่องนี้เพิ่นสิกินหางได้นี่ นี่ เบิ่งแล้วก็สอง สองหัวพญานาค บ่แล้วบ่แม่นนะ มันเป็น มันเป็นสี่หัวเด้ หม่องนี้เพิ่นกินหาง หม่องนี้ นี่ กินหางหม่องนี้ก็ได้ หม่องนี้ก็กินหางคือเดียวได้ นี่ นี่แหละพญานาคสองหัวแต่สี่โต บริเวณวัดบ้านม่วงคำ ตำบลนาตาล อำเภอเต่างอย มีสะพานนะ มีสะพานไม้แบบนี้ สะพานไม้ เป็นสะพานเหล็ก ตอนค่ำ ตอนแลงมื้อนี้ผู้ข้าพามาเบิ่งพญานาคสองหัวสี่โต อยู่บริเวณวัดบ้านม่วงคำ ตำบลนาตาล ด้านหลัง ด้านหลังนี่แหละนี่ สร้างโดยพระอาจารย์เรวัตนี่ สร้างพญานาคสองหัวสี่โต ด้านหลังของวัดม่วงคำเนี่ย อันนี้ นี่ก็เป็นต้นพร้าว ต้นโพธิ์นี่นะ ต้นโพธิ์ นี่แหละเป็นหน้า ด้านหน้าของพญานาคและสองตัว ยิงเขี้ยวเนี่ยผม ยิงเขี้ยวเห็นลิ้นได้ผม คือแต่ละก็สร้างฝีมือของพระอาจารย์เรวัตเพิ่นแล้วนี่ ท่านเรวัตอยู่วัดดานหลวงอะไรนี่ โรงเรียน พ.ศ. เดียวกันกับผู้ข้าป๋าทองคำพาชมแหละนี่ หมู่ผู้ข้าเก่งในเรื่องการปั้นการฝีมือทางนี้อยู่ง่ายๆเพิ่นละนี่ ฝีมืออาจารย์เรวัตเพิ่นละ เพิ่นไปสายนี้ไปเป็นผู้เชี่ยวชาญแต่เพิ่นเก่งได้ อาจารย์เรวัตเพิ่นเก่ง เรื่องปั้นพญานาค อันนี้พระสำเร็จรูปได้พระนี่สิ ตอนนั้นมันปั้นเอาตอนนั้นเบิ่งแล้วคือพระเทวดาเบิ่งแล้ว พระเทวดาหรือพระทันใจนี่แหละ ผู้ข้าก็บ่สันทัดปานใดเนาะ เดี๋ยวทางใต้นี่เป็นพญานาคได้ผู้ พระสำเร็จนี่ พญานาคลายหัวแท้ๆนี่ เบิ่งแล้วเก้าหัวเพิ่นมานี่ เก้าหัวไปเลย พระนาคปกเก้าหัวพวกนี้ บริเวณหม่องนี้ ตอนค่ำมื้อนี้ผู้ข้าก็คือเสียภาพสวยงามมาให้เบิ่งเนาะ ทางเทิงก็งามในพระเพิ่น ทางใต้นี่ก็งามนี่แหละพระงามอยู่ วัดบ้านม่วงคำ ตำบลนาตาลละนี่